องเรือทัน แต่ยังต้องนับวันรอสินค้า ซึ่งการที่ผู้ส่งสามารถจองเรือได้ทันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอคะ ที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะได้รับสินค้าตามกำหนด ใช่ค่ะ ผู้ขายผลิตสินค้าเสร็จพร้อมส่ง จองเรือได้พื้นที่บนเรือเรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะมีปัจจัยอื่นที่นอกเหนือความควบคุม ก็คือสถานการณ์ หรือปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เกิดความล่าช้า เช่น ภูมิอากาศ สภาพอากาศที่แปรปรวน ท่าเรือแออัด พายุฝนฟ้าคะนอง หรือพายุไต้ฝุ่นทำให้ก่อนหน้านั้นฝั่งผู้ส่งออกสามารถจองเรือได้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องเลื่อนออกไป เรียกว่าเรือ delay กรณีนี้ก็เลยทำให้เรือต้องเลื่อนออกจาก schedule เดิม ที่เคยแจ้งมายังฝั่งของผู้นำเข้า ทีนี้ฝั่งผู้ส่งออกจำเป็นต้องแจ้งมายังลูกค้า ว่าเกิดสาเหตุอะไรที่ทำให้เรือล่าช้า บางครั้งอาจจะมีจดหมายจากสายเรือ แจ้งไปที่ผู้ส่งออก แล้วผู้ส่งออกแจ้งมายังลูกค้า สถานการณ์แบบนี้ ป้อมเคยเจอค่อนข้างบ่อยครั้ง แต่ไม่ส่งผลต่อกำลังการผลิตเท่าใดนัก เพราะสามารถเปิด PO ล่วงหน้าเพื่อทยอยนำสินค้าเข้ามา ในเมื่อเราควบคุมสถานการณ์เหล่านี้ไม่ได้ เราต้องปรับแผนการผลิตภายใน และการนำเข้าสินค้าล่วงหน้า เพื่อให้เพียงพอต่อกำลังการผลิต จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการ Booking Confirmation ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญไม่น้อย เพราะเป็นจุดแรกเริ่ม เราจะทราบได้ว่าจะได้รับสินค้าตามวันเวลาที่กำหนดได้หรือไม่